เนื้อคู่ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาบอกลักษณะคู่นะคะหรือเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะนะวันพฤหัสบดีต้องบอกว่าจิตใจดีนะมีความเป็นผู้นำมีความเก่งมีความฉลาดนะแล้วก็เป็นคนที่ใจดีอ่ะเป็นพ่อพระแม่พระนะอ่ะเริ่มต้นจากผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีก่อนนะลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงที่มีความ คุณอาจจะชอบผู้หญิงที่มีความเรียบร้อยนะมีความสุภาพมีมารยาทดีเป็นกุลสตรีนะไม่จำเป็นต้องสวยนะเขาไม่ได้ชอบคนสวยแต่เขาชอบคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความอ่อนหวานมีความเป็นกุลสตรีมีความเป็นผู้หญิงอะนะชอบคนที่ผิวพรรณดีดูแลดูสุข ดูเขาเรียกว่าดูแลตัวเองดีดูแลสุขภาพดีนะแล้วก็มักจะเจอกันในอาชีพเดียวกันนะหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารเจรจาร่วมกันอาจจะทำงานร่วมกันเรียนด้วยกันนะ แล้วก็ได้พบปะกันจะเป็นลักษณะนั้นนะหรือว่าเรียนพิเศษ เรียนอบรมอะไรเพิ่มเติมร่วมกันแล้วไปเจอกันเป็นไปได้เหมือนกันเขาจะชอบคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานมากๆส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีเนื้อคู่ของคุณเนี่ย มักจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเพราะคุณชอบคนเป็นมีความเป็นผู้นำในชีวิตนะมีความคิดเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะชอบผู้ชายที่มีความฉลาดมีความคิดดีมีความเป็นผู้นำมีวิสัยทัศน์ดีนะมีความรู้มีความสามารถนะเป็นคนเก่งนะแล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะแล้วรวมไปถึงว่ารูปร่างนะถ้ายิ่งสูงใหญ่นะหรือว่ามีทรงดีอ่ะเขาเรียกว่า รูปร่างดีอ่ะจะยิ่งดีจะยิ่งเหมาะกับคุณนะมีความรู้ความสามารถก็จะยิ่งตรงสเปคสาววันพฤหัสบดีเลยเพราะว่า มันเหมือนกับว่า เรียกได้ว่าคุณชอบคนแบบดูสมบูรณ์แบบดู perfect นิดนึงดูเหมือนเจ้าชายอ่ะนะฉลาดเก่งนะรูปร่างดีรูปร่างสูงรูปร่างแบบตัวใหญ่กว่าคุณดูแบบ ดูอบอุ่นดูมีความเป็นผู้นำนะมีความฉลาดมากกว่าคุณคุณจะชอบมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ เหมาะกับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะได้แก่คนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีเช่นเดียวกันวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคนที่เกิดวันเหล่านี้เนี่ยมีความเป็นผู้นำมีความอ่อนโยนมีความอ่อนหวานมีความให้เกียรตินะแล้วก็ มีเขาเรียกว่า มีบุคลิกที่ดีอ่ะนะคะซึ่งจะเหมาะกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองนะใครตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์บอกกันบ้างนะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้นะแล้วก็ลองเอาไปแมทชิ่งกับคนรักของคุณดูนะคะ